ไปที่ฉะเชิงเทราหน่อยคุณผู้ชมฮะปัญหาเวลาเกิดไฟไหม้บ้าน
อ่า
แล้วบ้านในซอยอ่ะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งซอยแคบ
เข้าไม่ได้
ซอยแคบ
อ่า
เข้าไม่ได้ทำยังไงล่ะต้องพึ่งเพื่อนบ้านแล้วล่ะ
เป็นไรไหม เอา ตอนนี้ วิทย์ตุ่มแล้ว ไปเกิดซอยห้าบางงัวนะครับตอนนี้ ใช้น้ำสายยางก่อนนะครับสาดกันไปก่อน ซอยเป็น ตอนนี้รอเครื่องหาผาม
เนี่ยเข้าไม่ได้อ่ะพี่
อืม
อย่างที่บอกคือซอยแคบจริงๆนี่ใครมีถัง วิทย์วิทย์น้ำมาตักน้ำมาสาดสาดเข้าไปก่อนทำได้แค่นี้จริงๆคุณผู้ชมฮะนี่สามทุ่มเมื่อคืนนี้เองบ้านหลังบ้านหลังนี้อยู่ในซอยห้าบางวัวครับอำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเทราเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะทีนี้ไฟก็ลามเร็วเลยชาวบ้านข้างเคียงก็ต้องช่วยกันนะคนไหนมีถังใช้ถังคนไหนมีกะละมังก็เอากะละมังมารองน้ำแล้วก็มาดับไฟบางบ้านดีหน่อยนี่มีสายยางมาละก็ช่วยกันฉีดครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลบางวัวคณารักษ์ก็ต่อสายดับเพลิงกับหัวจ่ายน้ำในชุมชนได้ รีบเลยฮะคุณผู้ชมฮะรีบเข้าไปดับไฟใช้เวลาสามสิบนาทีคุมเพลิงไว้ได้นี่ถือว่าใช้เวลาเร็วนะแต่ตัวบ้านนี่สิ วอดไปหมดแล้วครับ เจ้าของบ้านเป็นใครล่ะ เขาเป็นผู้ชายสติไม่ค่อยดีเขาอยู่ในบ้านฮะแต่ว่าเพื่อนบ้านนี่แหละช่วยกันพาตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่สาเหตุของไฟไหม้ตอนนี้ยังไม่ทราบเพราะว่า บ้านนี้โดนตัดไฟนะไม่มีไฟฟ้าใช้ตำรวจสภ.บางปะกงเนี่ยจะสอบสวนเจ้าของบ้านแล้วก็น้องชายอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ
ตอนนี้